ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนทำเมฆลอยนะคะ ในโปรแกรม Flash โดยใช้คำสั่ง Classic Tween นะคะ ของพี่จะเป็นรุ่น CS6 นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ทำการเปิดโปรแกรม Flash ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการ New กระดาษใหม่นะคะ มาลงสีกระดาษก่อนนะคะ ให้เป็นท้องฟ้า ใช้สี่เหลี่ยมนะคะ Language Tool ค่ะ ลงสีเลยค่ะ เลือกสีนะคะ เอาสีฟ้าฟ้าหน่อยแล้วกัน ค่ะ ตั้งชื่อนะคะ ท้องฟ้า ตั้งชื่อ layer ด้วยนะคะ เราจะได้ไม่งง ค่ะ ต่อไปนะคะทำการเพิ่ม layer นะคะ เขียนชื่อไว้เลยนะคะว่าก้อนเมฆ ให้ก้อนเมฆอยู่ข้างบนท้องฟ้านะคะ เริ่มวาดก้อนเมฆเลยนะคะ โดยใช้วงกลมก็ได้ค่ะ หรือว่า จะเอามาเป็นรูปภาพมาวาดเองก็ได้ค่ะ แต่ของ ใช้วงกลมดีกว่าเนาะ วาดเลยค่ะ พอได้ก้อนเมฆมาแล้วนะคะ ก็ทำการ symbol ค่ะ คลิกขวานะคะที่ก้อนเมฆ symbol นะคะ convert to symbol ทำให้เป็น movie clip นะคะ มันจะมีให้เลือกอยู่3แบบเลือก movie clip นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อว่าก้อนเมฆ กดตกลงค่ะ อันก้อนเมฆที่เราทำ symbol นะคะ มันจะมาเข้ามาอยู่ใน library นะคะ เอาก้อนเมฆไปไว้ด้านซ้ายสุดเลยนะคะ เอาออกจากกรอบเลยนะคะ ตั้งที่ไทม์ไลน์นะคะ ตั้งเวลาที่100นะคะ ตั้ง layer ท้องฟ้านะคะ insert keyframe ค่ะ ต่อไปก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆก็ตั้งที่100เหมือนกันค่ะ แต่เราจะไม่กด insert keyframe นะคะแต่เราจะกด insert keyframe ค่ะ มันจะขึ้นมาเป็นจุดดำๆตรงนี้นะคะ ให้เราย้ายก้อนเมฆจากซ้ายสุดไปขวาสุดนะคะ ย้ายแล้วนะ เสร็จแล้วก็ทำการคลิกที่ layer ก้อนเมฆนะคะ คลิกขวา แล้วก็กด Classic Tween นะคะลองกดเล่นดูนะคะ นี่ค่ะ ก้อนเมฆก็จะลอย ค่ะจบแล้วนะคะ ก้อนเมฆลอยในโปรแกรม Flash ขอบคุณมากค่ะ